กาโมโตะ นายถูกตั้งค่าหัวตั้งเยอะ คิดว่าฉันจะยก ชีวิตแกเหรอ เข้ามาเลย ก็แค่เสียเจียด อย่าลืมนะว่าฉันคือใคร ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในชมรมนักฆ่า เชื่อ ให้จริง
ที่จะทำได้อ่ะมาเพื่อความง่ายก่อน ชิบหายด้วยกันแทนแทน เฮ้ยเหยื่อมาแล้วเนี่ยถ้านั่นเป็นเหยื่อพวกเราเป็นอะไรปลา งั้นแปลว่าเราเป็นฝ่ายโดนล่าดิถูก ปะให้ขามันไปกิน
เก้าอี้นั่ง
ยังไม่ทันเริ่มก็รู้สึกเหมือนจะไม่รอดแล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นน้องโบนี่หว่า
ฮึฮึฮึ
รู้จักกันเหรอ ก็เมื่อวานจีบเนี้ยแหละแต่จีบไม่ติดพังหมดเลยแล้วทำไมเขาถึงยังมากินร้านมึงอ่ะแปลว่าเขาติดใจในความอร่อยของมึงไม่ใช่อ่ะเมื่อวานเดี๋ยวช้าก่อนพวกมึงจะ
โห
มันจะมีใคร
ยิงได้ว่ามากเลย
รู้นะเราขนส่วนย้าย
ฉันจะเป็นนักฆ่าถึงกับ
มึงว่า
เลย
มึงนี่หนักกว่าไอโย่งอีกก็ผมกลุ่มชายฉกรรจ์ผมชื่อออสเป็นเพื่อนของขาวครับผมชื่อโก ไหน
ถ้า
ก็มึงรู้ไง
แฮมเมอร์
เห็น
ครอส
คือ
ตื้อ
เขาเป็นคนดีนะครับใช่ เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบซ้อมต่อยผู้หญิงทุกวันเฮ้ย อันนี้เป็นมุกตลกครับไม่อยากให้เครียดเฉยๆใช่ครับ มึงกินเขาถูกมึงย้ำแบบนี้เขาก็คิดว่ามึงพูดจริงดิโอ้ก็คนหนึ่งนะสวยจอดมึงนั่งด้วยมึงก็จะหัวมึงเหมือนขนาดนั้นเลยเหมือนมาก นั่นไง พี่ครับผมไม่ค่อยดีขอโทษด้วยบ้านเธออยู่แถวไหนเหรอก็อยู่ใกล้ๆร้านนี้จริงเหรอไม่เคยเห็นเลยเรานานๆที่เอาคนไม่เป็นดีเลยเพราะเราก็ไม่ชอบคนโกหก
เฮ้ยมาลุมฉันทำไมเนี่ยฉันทำอะไรผิด
แต่ไม่ชอบเราอะดิ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอะไรผิดหรอก
ไปดูแมวห้องเรา ไอ้โกรนตกลงมึงมาทำไมเนี่ย
แต่ฉันแค่จะมาฆ่าแก
กูมาช่วยมึงจีบสาวไง
ก็มาสิ
กูว่าไม่ใช่แล้วมึงจะเอาเองแล้วมึงกูเป็นคนดูแล พอเห็นข่าวว่ามึง ห้องเราอยู่ที่นี้ใช่ไหม ไปโบไปดูแมวห้องเรา ได้ค่ะ
และแล้วโกรนกับโบก็แต่งงานกัน โดยมีขาวเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว เป็นเรือ
ที่มึงรักจะเป็นตังกู
สกามาโตะ จำได้ไหม
ไม่ใช่
ผมจีนไง
มึงจะรีบเหรอกูหมายถึงว่าพรุ่งนี้วันพิเศษอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปิดแทงไปหน่อย ตัวชี้นะชิน
วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ใช่ป่ะใช่แล้วก็มีวันจันทร์อีกด้วย
เอามีดไป
วันจันทร์เกี่ยวอะไรด้วยวะ
วันจันทร์เป็นวันไม่ขาวหรอกมันไม่ไปหรอกเชื่อกูนี่มันติดธุระ
โอ้
กินแล้วหนี
เฮ้ย
ชินต่อ
ลูกค้ากินแล้วหนีเหรอ
ไม่ใช่ลูกค้าแต่เป็นเจ้าของร้านพอลูกค้ากินแล้วเจ้าของร้านหนี เฮ้ยแล้วมันหนีทำไมเนี่ย ตาจนค้างอยู่เลยทั้งตาแลบตาเหลือกไอ้ขาวมันหนีเลย
เอาอีกแล้ว
จะโยนมีด
ไม่เคยผมอยู่แล้วเปิดร้านขายนมสดดีกว่า
ไปใส่ไอ้หมอนั่น
ว่าแต่
ชินในงานใจได้ไม่ใช่หรอ
ถ้าไม่พอใจแล้วใส่ไม่คืนพรุ่งนี้ตังมาคืนกูด้วยนะ พรุ่งนี้เจอกันอย่าลืมนะ
และแล้วก็มาถึงเวลาเช้าวันเสาร์
อันที่จริงมันเป็นมีด
เฮ้ยจอร์จ
ติดเปลือก
นี่พาตกโต๊ะมาด้วย มีหยกมาด้วยแล้วยังมีที่มาสนุกดี
ที่ผมอยากเป็นคน หนูไม่ต้องมาเรียนรู้ที่เรากับโป๊
พี่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเวลาตกโต๊ะไปด้วยทีไรมันจะต้องมีหายนะเกิดขึ้นทุกที
หนูไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะพี่ตัวเงิน
โอ้
จะมอบโอกาสนี้ให้หนูอีกครั้ง
โถ่เอ้ยความคิดเร็วๆไหลๆอนาคตไปเพื่อชาติบ้านนะเว้ย
กูดีใจด้วยแล้วกัน
ไอ้ซอมบี้เวน
ก็เริ่มใช้ชีวิตต่อ
อะไร
แต่ที่เรื่องมาหลายเรื่องเรื่องที่แพ้บทบาทวันพีชไม่ได้
ปัญญาอ่อน
ไอ้พี่เด็กหนูนะพี่
หยิบใส่กระสุนเร็วๆ
แต่ก็ได้นอน
ก่อนที่ซอมบี้ไอ้ เชซอมบี้มันกัดกินฉันไม่หยุดเลยยิงนัดสุดท้าย
แล้ววันนี้พวกเราก็กินของไอโยง ที่จริงกูยังงอนมันอยู่
ชิบหายเอ้ย
ที่ของพี่วิโยมา
มานี่
อยาก
เออ
กูอยากกลับบ้าน
อยากกลับแล้ว
เออดิ
หนูยังไงก็ได้นะแค่มีพวกพี่อยู่ก็พอ เออเดี๋ยวข้าพากลับ
ข้าตอบยังไงวะ
ข้ามีโทรศัพท์
ทำไมกูไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยวะกูแค่
มาดิ ปัด
ไอโย เสียงเธอแผ่วขณะมันโยนเงินคืน
ไม่นะเพื่อน
หรือกูเลยมึงด่า
นายต้องตาย
เสียงตกใจ มึงจะตะโกนหาผู้สาวอะไร
ก็กูตกใจอะ
ไอ้เรื่องติดตามต่อไปไม่มีตกใจ
แล้วเอาไง
ถ้าเหลือ1 บาทแปลว่าโทรได้ครั้งเดียวแต่เราต้องคิดว่าโทรได้ครั้งเดียวจะโทรหาใคร
เราต้องรีบคุยด้วยนะพี่เพราะถ้าโทรไม่ได้ ไม่สายเลย
กูขอเสนอไอ้บ้าง
มันไม่รับสายหรอกมันกลัวมึงโทรไป หนูขอเสนอตำรวจ
ไม่ได้หรอกไอ้โป๊กน้องพี่
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่เชื่อลองสมมติดูเลยสมมติน้องโทรหาพี่แล้วพี่เป็นตำรวจ
ฮัลโหล
สวัสดีครับที่นี่สถานีตำรวจมีเรื่องอะไรจะแจ้งเหรอ
ตอนนี้หนูอยู่กลางทะเลครับ
ทะเลเหรอ แล้วทำไมครับ
อย่าเพิ่งหาเรื่องนั้นเลยค่ะมาช่วยหนูด่วนเลย
ให้ช่วยอะไรครับ
หนูอยู่กลางทะเลบนเรือกลับขึ้นฝั่งไม่ได้
บอกให้หนูไปส่งที่ไหนครับ
ไอ้สัส เงินบาทสุดท้ายในโทรศัพท์จะไปไม่ถึงไหนเลย
พี่ บอกแล้ว
งั้นมึงเสนอมาเลยจอร์จ
กูไม่มีอะไรเสนอ
จอร์จมีอะไร
ไปนะ กลับไปหาครอบครัว
กูเข้าใจง่าย
โอ้ย
มึงรู้ได้ไงอะ
ร้านอาหารเมื่อเช้ามีคนตายเยอะเพราะงั้นมันก็เลยสื่อวิญญาณได้ตอนนี้มันก็เหมือนเป็นหมอผีคนหนึ่งอะ
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกันวะ
มึงพูดคำเดียวที่เหลือผีจะบอกหมดเลย
ไอ้ยะเพื่อนกูเป็นบ้าแล้วที
เอองั้นกูขอไปเผา
ไม่ได้นะมึงกูกับทีมมันตกทะเลคนแรก
ผมว่าปืนกระบอกนี้จะพอใช้ได้อยู่นะ
กูบอกแล้วกูว่ายน้ำเป็น
ฮัลโหลขาวเหรอคือว่า
ลองยิงเลย
เฮ้ยเพื่อนให้กู
พอใช้ได้อยู่
ด่วนเลยเรือมึงเสีย กิน แทบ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 เสียงมันหมากินน้ำเลย
เดี๋ยวรอ
ใครมันเอาโถชักโครกมาวางตรงนี้วะอ้าวนึกว่าครีมกาแฟ
ระเบิด
ไอ้ขาวเฮ้ยโทษทีเพื่อน กูลดราคาให้บาทหนึ่ง เออ หลง20 บาท
หลังจากจิโกะตายเพื่อนๆต่างมาร่วมไว้อาลัยให้ เนื่องจากโกะเป็นคนที่ชอบทะเลมากเพื่อนๆของเขาจึงได้นำศพของโกะฝังที่ต้นไม้
ไม่ผมเป็นคนบริสุทธิ์บริสุทธิ์กันหลงระเบิด
โย่
เว้ย
ไอ้ขาวไปไหนอะทำไมไม่มาร่วมไว้อาลัย
ไม่รู้ดิอยู่ดีๆมันก็บินไปต่างประเทศแล้วเพื่อนโกะตาย
นอกจากคนอื่นแล้วต้องมีฉันด้วยสิ
กูว่ามันหนีคดี
ที่ต้องตายตอนนี้
เออไม่น่าเลยจิโกะหรือจ้องจะเล่นกูอยู่แน่ๆ แต่โกะมึงถึงขั้นไปดูคนซักฟอกตายเลย
ครอบครัว ของผม ต้องตาย
พวกเรามีอะไรจะพูดกับโกะเป็นครั้งสุดท้ายนะ
เพราะซอมบี้ ผมจะเป็นรายต่อไปเอง
ในขณะนั้นเอง โกะก็ได้มารับฟังพอดี
ว่าแต่กูอยากถามจริงๆเลยทำไมไม่เอากูไปเผาเอามาฝังทำไมกูอึดอัด
เสียงหมาที่ไหนวะ
เฮ้ยมันได้ยินที่เราพูดด้วยโย่ เฮ้ยนี่หรือเปล่าวะความรู้สึกตอนที่ผีมา
จบ
มันต้องเป็นผี